โชว์รูมวชิระยนต์นะคะ ศูนย์รวมขายรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านหลักสี่แจ้งวัฒนะแห่งนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะก็คือ Toyota Vios ค่ะ เครื่องยนต์ 1,500 cc ค่ะ รุ่น E Sedan นะคะ ปี 2017 ค่ะ ตรงหน้าปรับใหม่ค่ะทุกคนเป็นแบบเรือนแสงนะจ๊ะ แล้วคือไมล์นี้คือไมล์แท้ไมล์จริงวิ่งมาแค่ 80,000 กิโลเมตรเท่านั้น โอ้โห และแอร์คือ เย็นมาก อันนี้คือ confirm ว่าแอร์เย็นเฉียบค่ะ สามารถนะคะเปิดได้หมดเลยนะ CD MP3 เสียบ AUX นะคะเนี่ยค่ะ เสียบ USB นะคะ ได้หมดฟัง FM AM ได้หมดเลยนะคะ ฟังเพลงได้สำหรับระบบเกียร์นะคะ ก็เป็นเกียร์แบบ Auto ค่ะทุกคนฐานเงินเดือนขั้นต่ำนะคะ เริ่มที่ 15,000 บาท คุณก็สามารถผ่อนแบบสบายๆเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้น สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะยังคงอยู่กับ MC ตุ๊กตูนนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กตูนนะคะ ก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูรถดีๆ top เจ๋งๆ ใหม่ๆกันค่ะ และเรานะคะก็คงยังอยู่ที่นี่ค่ะกับโชว์รูมวชิระยนต์นะคะ ศูนย์รวมขายรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านหลักสี่แจ้งวัฒนะแห่งนี้เลยค่ะ ที่นี่นะคะทุกคนค่ะเขามีรถเยอะมากๆมากกว่า 200 คันค่ะ และที่สำคัญประสบการณ์คือแน่นเอียดค่ะ ประสบการณ์ก็คือขายมามากกว่า 20 ปีแล้ว แต่ก่อนที่จะไปชมรถกันนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะกด Subscribe นะคะ ช่องของเราก่อน Wachirayont Channel ตรงนี้ค่ะ กด Subscribe ก่อนนะ ถ้ากดกันแล้วไปดูรถกันเลย และตอนนี้นะคะตุ๊กตูนะคะก็พาคุณผู้ชมนะคะ เข้ามาชมด้านในรถคันนี้ค่ะ คันนี้นะคะก็คือ Toyota Vios ค่ะ เครื่องยนต์ 1,500 cc ค่ะ รุ่น E Sedan นะคะ ปี 2017 ค่ะ ทุกคนค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครนะคะที่ชอบสีดำความดุดันนะคะความสปอร์ต เราคือ recommend มากๆ นอกจากทรงรถเนี่ยที่จะกระทัดรัดแล้ว อยากจะให้ดูตรงหน้าปัดใหม่ค่ะทุกคนเป็นแบบเรือนแสงนะจ๊ะ แล้วคือไมล์นี้คือไมล์แท้ไมล์จริงวิ่งมาแค่ 80,000 กิโลเมตรเท่านั้น โอ้โห และแอร์คือ เย็นมาก อันนี้คือ confirm ว่าแอร์เย็นเฉียบค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ power นะคะ ส่วนกระจกทุกบานนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้าค่ะ และเบาะค่ะ เป็นเบาะผ้านะคะ ดีไซน์พิเศษก็คือเป็นเบาะผ้าสีดำสลับลายสีน้ำเงินนะคะ และก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะสามารถนะคะ เปิดได้หมดเลยนะ CD MP3 เสียบ AUX นะคะเนี่ยค่ะ เสียบ USB นะคะ ได้หมดฟัง FM AM ได้หมดเลยนะคะ ฟังเพลงได้สำหรับระบบเกียร์นะคะ ก็เป็นเกียร์แบบ Auto ค่ะทุกคน และตรงนี้นะคะก็ยังเก็บของได้นะคะ ก็คันนี้เนี่ยก็คือเป็น feel แบบ ขับคนเดียวไปทำงานไปเรียนนะคะ ก็กระทัดรัดขับไปไหนก็สะดวกสบายจอดง่าย และที่สำคัญดีไซน์ทรงแบบสปอร์ตนะคะ แล้วก็พูดถึงระบบ safety กันบ้างดีกว่าทุกคน ระบบ safety นะคะมีระบบเบรก ABS นะคะ แล้วก็มี Airbag คู่หน้าค่ะ อยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะทุกคนค่ะ มาฟังราคากันค่ะ 359,000 บาท แต่อย่าเพิ่งอุ๊ยตกใจค่ะ เพราะว่าไม่ได้ให้จ่ายเงินสดนะคะ ไม่ได้ให้ถือเงินก้อนมา แค่คุณมีฐานเงินเดือนขั้นต่ำนะคะ เริ่มที่ 15,000 บาท คุณก็สามารถผ่อนแบบสบายๆเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นอะอยากได้กันแล้วใช่ไหม ถ้าอยากได้ต้องรีบโทรค่ะ โทรก็ได้ค่ะที่เบอร์ของเราเบอร์นี้เลยนะคะ ติ๊ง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 หรืออยากติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแชทมาได้ใน Facebook Fanpage ของเรา นี่เลยค่ะ หรืออยากจะเจอของจริง อยากสัมผัส อยาก touch อยากสัมผัส อยากมาลอง test drive ก็มาได้เลยนะคะ ที่โชว์รูมวชิระยนต์นะคะ ที่ถนนแจ้งวัฒนะหลักสี่มาได้ทุกวันค่ะ9โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม รีบๆมานะคะ ราคาดีแบบนี้ไมล์น้อยแบบนี้มีแล้ววันนี้นะคะ หมดเวลาของตุ๊กตุนสุดซ่าแล้ว เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปแล้วค่ะ อันยอง